โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคิมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลุกนะครับเติม UC คุ้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์เติม UC ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย อาร์ พี Season สิบหก เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเติม อาร์ พี นะครับเติมได้ที่ Richman Shop ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net ทู Super Fiber นะครับจะมี คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับผมสแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก โอ อาร์ เก้าหก นะครับ
โอ้โหจะเข้ารูเล็กหน่อย
เฮ้ยได้กระเต่าดอกแดกตักแดกแล้ว เดี๋ยวไม่ใครสะท้อน
ผู้ใด
อีกอีกแล้วไหมหายยัง
ปืนลั่นอีกแล้วปืนลั่นอีกแล้วปืนลั่นอีกแล้ว
โห ไม่มีปืน นี่วางอยู่ตึมเลย
เมื่อกี้ผมทำตกอะดิ ทับตก
มีจีปืนจีปืนจี
หายยังครับ
I got supplies.
ยัง
หายแล้วหายแล้ว หาเกาะได้นี่บวกได้เลยปะ
เอาสบายสบายครับบอกเลย
ไปบอกเลย
ไม่ไม่รีบด้วยนะบอกเลย
Marked a location.
หัวปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ มาผมก็เอาวะ
โอ้โหลูกซองสองกระบอก อันนี้ไปเล่นนะอันนี้ไปเล่น
กำลังไปพี่
โอ้โห
นี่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  อันนี้กลได้อยู่
อย่าน็อกกันนะอย่าน็อกกันนะ
พี่เอ็มครับผมมี เอ เค ให้
โอเค เอา แม่งไอ้นี่ดิแม่งแม่ง
มามามา
nerf รหัสพี่ดิท็อป
มามาพี่ตรงนี้
มันไม่ nerf รหัสพี่พี่พี่ว่าพี่โหดกว่านี้อีกอะ
เอ้า ไม่เก็บของเลย
ใจเย็นๆนี่เล่นแบบมีสติหน่อย
หน้าผมตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ขวาคิมมี
โอเคผมช่วยขวา
พี่รู้ว่าไหวจริง
ซ้ายมีหนึ่ง
เฮ้ยเฮียเอ้ยฝั่งซ้าย
<laughs>
เจ็บหนักเจ็บหนัก
กำลังไปกำลังเฮ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยให้ตายนะ
เออเอาดิเอาดิแตกหมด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 
ดึงดึงดึง
ยากอยู่อะครับจะจะคิวผมอะ
เกือบเกือบโดนลากไปนาเมื่อกี้
ใจคอไม่ดีเลยพี่
หมวกสามไปนี่
พี่เอ็มโชว์เล่นปืนตุ้งตุ้งเลยได้เลยตอนนี้พี่เล่นปืนปังๆอยู่ เออ
เฮ้ยนี่รถใครพี่ปามาเหรอ
พี่โดนพี่โดนพี่
มีใครอยากกดสนับสนุนปืนลั่นครับเชิญเลยนะครับ เอ่อในกลุ่มผู้สนับสนุนเรามีการคุยเสียวกันตลอด
ก็มันอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นเจอแต่พวกรหัสเอฟใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
เอารถออกไม่ได้
อ๋อตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
บอกเลยว่าเอารถออกไม่ได้
อยู่แถวนี้ครับพี่
ไม่ไม่ เสียงท็อปละมั้งที่แบบ เออเสียงท็อปที่แบบ
สะท้อนใช่ไหม
สะท้อนเว้ยจริง
ปิดแล้วเปิดใหม่ดิท็อป
ใช่
ไปพี่ปาเอารถ ไปล่าละออกล่าละ
ไปมาแล้ว
ออกล่าดีกว่า
ใครเอาดักมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย วิ่งเลย
ฮัลโหลพี่ หายหายไหมครับ
หายหาย
ชัวร์ไหมพี่
เอาพี่ปาไม่เดินเดินหน้าข้างหน้าไม่มีพี่ปาถอยหลังเหรอ
หายชัวร์นะพี่
แจงเลยแจง ไป ไปครับ
กิลลี่งอนคิมจิน
นี่ไง คุณไม่มีสิทธิ์เลือก
เอาว่ะจะไปต่อ
เอ้ยขับได้ปกติเลยขับได้ปกติเลย
ได้ว่ะ จะไปต่อได้ว่ะ จะไปต่อได้ว่ะ
ล้อบักล้อบักเป็นไง จะเบรกไงวะเนี่ย โหโคตรแรงอ่ะจริงจริงโคตรแรง
เฮ้ย ไปเกิน
เฮ้ยไปได้ต่อไป <laughs> เป็นไง
ไปไล่ดอกไปคิม
ไอเกมนี้มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย
ซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยโคตรไวอ่ะมาแข่งดิพี่มาแข่งดิตามทันเปล่า ตามไม่ทันนะบอกเลย เฮ้ยอย่า อุ้ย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 
เฮ้ยเกมนี้ไปป๋อเลยดู
โคตรแรงอ่ะร้อยสามสิบอ่ะ
เกมบ้าอะไรวะเนี่ยทุกคนยิงล้อแต่ไปได้แรงด้วย
<laughs> เฮ้ยรถจะไหม้แล้ว
มันบักมันบัก
ไอ้ดับอยู่ซ้ายเป็นไงรถโอ้โหล้อไม่มีครับทุกคนล้อหลัง เฮ้ยจะไหม้แล้ว ไหม้แล้วเนี่ยควันขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs>
พี่ปาล์ม
ไปซ้ายมือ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 ท็อปไปซ้ายมือ
โอ้ดิฟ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 
เออนั่นแหละ ยังไงเราก็ถึงก่อน สวยครับเฮ้ยมีคนเอาว่ะ
ดูความสามัคคีในทีมเราก็ก็มาดิครับ
เฮ้ย เฮ้ย
น้องนอนรอเมื่อกี้
สองคนเหรอ
ชนซะกระเด้ง
เออใช่
ขอยาน้ำหน่อยไม่มียาน้ำเลย
น้องนอนรอเลยมีสไนบอ
เตเตเต
<laughs> น้องนอนรอ
เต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 
น้องนอนหม้อเลยเมื่อกี้
ขอยาน้ำหน่อย ขอยาน้ำหน่อย
อันนี้นี่มาเอาพี่มา
I got supplies.
พอปะ
คันนั้นไม่ทันพี่ปาล์มหนักเออ
พี่ครับใครใครเอาคูณหกปะ
เอาครับมีกระสุนเขียวให้พี่บ้างไหมครับ
พี่พี่พี่เอาพี่เอาคุณหกพี่เอาคุณหก
มีพี่มี
เอ้า
อ่าใครเก็บก่อนเอาไป
เอาไปครับเอาไป เฮ้ย
ส่วนเขียว
เออสวยครับ
รายงานครับ
I got supplies.
มาดีรถก็ยังขับได้อะ
รายงานแน่
เฮ้ยดูดูดูถ้าแบบล้อมันแตกหมดแล้วมันจะ
ส่วนเขียวพี่ไม่เอาเหรอ
เอาดิ
ขับได้ไหม
รอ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 อะไรล้อหนึ่งพักไหมรอ
หมดเลย
อีกล้อหนึ่ง
ไม่ได้แล้ว
พักไหมทีนี้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
มันต้องเหลือไว้ล้อหนึ่งมั้ง เปลี่ยนแม็กไม่เสร็จ
ฝั่งโน้นไงใช่ไหมฝั่งโน้นเหลือปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้ว
ไป อืม
เอาลองหาอะไรทำให้มันเกรียนๆไหมแบบส้มพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่ตามเครื่องบินไปหรอ
นี่ไงข้างหน้าบอกเลย อุ้ย คิมตกรถไปเนี่ยคิมตกรถใช่ไหมหรือว่าคิมโดนอะไรยิง
ถอยดิถอยดิถอยดิสโมกดิสโมกดิสโมกดิฝั่งโน้นเต็มเลย
สโมกก่อนสโมกก่อน คิมตกรถหรือว่าอะไรวะ รถโดนยิงวะ <laughs>
ไม่แน่ใจอะพี่
เอ้ยหัวแตกเลย
แต่ผมจูบเป็น
อุ้ยปืนลั่นอร่อยเลยคนเดียวเนี่ย
หัวแตกเลยใช่โดน โดนยิงใช่ไหม
ปืนลั่นเงียบเลยว่ะจริงเอาเฮ้ยไม่นะ
ผมมาเก็บควันปลา
อุ้ยฝั่งนู้นเคาะมาเหรอ
สโมกหน่อยสโมกหน่อย ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยววิ่งมาขึ้นรถพร้อมพร้อมออกแล้ว
น้องครับพี่
เออ
เอาดีมึง
ไปยิงมาจากไหนอะ
หอคอยครับพี่ตรง
เร็ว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 
ขอมือปะ
รถพร้อมออกรถพร้อมออกรถพร้อมออก
Enemies ahead.
เราข้ามสะพานได้ไหม
ได้ flare กันมาด้วย
เขาอยู่ตรงไหนนะ
ซ้ายมือเสียงซ้ายมือ
Enemies ahead.
บ้านหลังนี้
Watch out.
อุ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
กับดัก
เรียบร้อย
อุ้ย
เพิ่งจะโดนครั้งแรกเลยนะเนี่ยเราเนี่ย
ทำลายยางล้อ
เออครั้งแรกเลย
เนียนด้วยเมื่อกี้
มันวางตรงอันนี้เลยอยู่ข้างล่างนะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
เต็มที่เลยแบบนี้ฝั่งเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย รถใครบั๊กตรงเนี้ย
Marked a location.
เฮ้ย ลองขึ้นรถดิทุกคน
ผมไม่เห็น
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้ายใครเปล่าเนี่ย
น้องท็อป เมื่อกี้พี่เห็นเลย
ตรงไหนอะ
No.
อุ้ย ทำไมรู้สึกมันเหมือนอะไรบั๊กไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้หลังคาไม่ใช่เหรออ้าวไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยนายจริงก็โผล่มาเต้
พอเข้ามามันไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนอะพี่
เฮ้ยนี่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  มาดิ
เอาแล้วจังหวะนี้
เออ
น็อกนะในตัวในตึกอ่ะมีตัวข้างล่าง
โดดแล้ว หน้าทีม
ซ้ำครับพี่
เฮ้ย ไอมอน อ๋อบนนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท็อปท็อปหลังเรามีไหม
เอ้าเปิดแล้วน็อก
ใช่พี่เสียงมันเสียงมันอยู่ข้างนอก
แอบได้ไหม ไม่ได้อะ
ได้ได้ผม
อ๋อน็อกละ มานี่ มา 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 มานี่ มานี่ อย่ามานี่
ท็อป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 อยู่ตรงนี้เลยท็อประวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไป
นอกตัวหนึ่งพี่
ข้างบนโดดมาแน่เลย
สวยครับ
ผมไปช่วยนะพี่
ไม่ได้เราไปช่วยเราไปช่วย ยังไงก็มาไม่ได้เห็นไหมยังไงก็มาไม่ได้
เออ
มันไม่เห็นว่าเราแอบอยู่อย่างนี้เหรอวะเนี่ย
หึ
มันไม่รู้ว่ามัจจุราชอยู่ข้างหน้ามันเหรอวะ
ไอ้ เอาว่า
มันมาวิ่งอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย คานลูกตา
หกเหลือหนึ่งพี่
แอร์แดกเกอร์ก็อย่างนี้แหละครับก็ต้องมีน็อกบ้าง
หกกับแปดเหลือพี่
มีแล้วมีแล้วน้องครบแล้วเอ้ยเอ้ามี flare gun นี่หว่ามาตอนไหนวะเนี่ยยิงซะเลย
ไปเอาหกดีกว่า
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ครับ
โอ้ข้างล่างนู่นเหรอ
ที่ไม่เอาปืนโป้งๆไปเป็นแทนตุ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ซ้ายมา
ชน
ไม่มาใช่
วิ่งไปวิ่งไป เห็นแล้วเห็นแล้วฝั่งนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอ
น็อกหนึ่ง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 
อ
เออครับ
บ้านนี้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 
Watch out!
เจ็บมาก
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงไม่ได้
น็อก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 
ท็อปท็อปเราต้องเอาตัวนี้ ว่ะ
Watch out!
โอเคครับพี่
กระสุนละสองแม็ก
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เป็นกรรมกดผิด
ชุบเสร็จแล้วนะครับ
ใช่
อยู่ข้างนอกรั้วพี่
หมดไหม
แฮ่โดนล้อมไม่เล่า
เออ
สวยงาม
เฮ้ยมีอีกตีนึง
หมดหมดหมดมีติ้งเสือก
อีกตีนึงฝั่งโน้นฝั่งโน้น
Watch out!
มีสองตี้อย่างน้อยเลยนะ มีฝั่งเราก็ฝั่งนู้นด้วย
คนจะหมดแล้วเหรอเนี่ยแป๊บเดียวเองดูวงใหญ่อยู่เลย เฮ้ยฝั่งโน้นอยู่อันนี้เลยหน้าสะพานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิมล่าสุดตรงนี้ก็มีนะตัวหนึ่งอ่ะ
Marked a location.
ไอตัวที่ผมยิงอะผมได้คิวแล้วพี่มันไม่มา
หน้าคิมมา
ใต้สะพานใต้สะพานใต้
ชุบเพื่อน
หน้าคิมมาหน้าคิมมา
สะพานลงไปเอาไอ้ดอก ใต้สะพานใต้ สะพาน
Watch out!
จะอี
ดักได้เลยดักได้เลย
เขาลงใต้สะพานเหรอ
เออใช่ ไงก็ไม่รอดตอนนี้ แกขับไปฝั่งโน้น ด้วยแล้วแกก็ส่องลงมาตรงใต้สะพานตรงเนี้ย
Watch out!
ไป
ลงน้ำเขาลงน้ำเขาลงน้ำ
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
Watch out!
ไม่หรอ
ขึ้นมาเถอะไอ้หนูเดี๋ยวปอดบวม
อยู่ในร่องเนี่ย
Watch out!
อยู่ในร่องเนี่ยเห็นปะ ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยใครมีระเบิดปาระเบิดเข้าร่องมาเลย
ดูพี่นะดูพี่นะดูพี่นะ
เอาอู้นะ
ปักเขาให้
โอ้ยพี่จมน้ำอ่ะ
น้ำลึกมาก
จมน้ำตาย
ยิงได้อยู่ในร่อง เออ
ไม่นะ ยิงช่วยพี่หน่อยสิ ตายหรือยัง
มี ดับเบิลยู พี่ในแฟน
Enemies ahead!
ใครได้ก่อน
พี่โดดผิดว่ะพี่แค่จริง
เฮ้ย เออน้ำลึกมากอะ ลึกไหมอย่างลึกเลย
โอ้ยดู
หืม
ดูมันขยันวางไอ้นี่จริงๆเลยอ่ะ
กับดักเหรอ
ที่ทำล้อ
รออะไรอะพี่วางอยู่อย่างนั้นอะ
เออ กับดักอ่ะ
คุณหกเอาอยู่อะพี่
แต่ก็
ได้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 เตรียมละ
คูณแปดด้วยนะ
I got supplies.
ตานี้เพื่อนเอ็มมาว่ะทุกคน แมตช์นี้บอทเยอะโอ้
รถเราอยู่ไหน
พูดเลยอีกสามคนเองอ่ะ
ลองบอท เจอเหรอ
ยิงเล่น
ไปไปฝั่งนู้นกัน
เดี๋ยวไปหาให้
จุ๋ม เฮ้ยน้ำโคตรลึกเลยแบบนี้ เมื่อกี้พี่ปาล์มโดดนี่จุ๋มหายไปเลย
เนี่ยไปดูในพับจี เออไปดูพับจีอันนี้นี่พับจี stream น้ำน่ากลัวมากเลย
เห็นเขาเดือดร้อนอันนี้กันอะไรนะเรื่องแสงสะท้อนจากน้ำอะ
เอ้า
แมปไอเนี่ย
รถนี้ไม่มียางไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่มียางไม่ใช่เหรอ
ปกติแล้วเราเล่นแบบนี้มันจะเดือดกว่านี้นะแต่วันนี้ไม่เดือดเลย
อืม
ใครไม่สน แต่ต้นสนนะ อุ๊ยเหี้ยชนเลย ชนต้นสนเลยกู
เฮ้ย อ๋อ รถคิมจอดเมื่อกี้ลืม
จบตอนนี้ไปแล้วนะครับทุกคน
ลง stream ตอนไหนครับนี่แหละจบแบบนี้แหละแบบนี้ดูน่ารักดีนะ
จะลงก่อน ประมาณห้านาทีสิบนาที
น่ารักไงมิลิน
ต้องไก่ก่อนลง
นี่พี่ปาล์มขึ้น
stream แมวพี่อยากวิ่ง
สามคนเอง
จะไปไหน
ไปเรื่อยๆ
จะไปไหน
ไปเรื่อยๆ วิ่งก็วิ่งไปเลย
ไปไหน
นี่ไงพี่ปาล์มเจอโค้ด เอ ดับเบิลยู ยิงได้เนี่ย
ไหนไหน ตรงไหนบอกพี่มา
Watch out!
อ้าโดน โดน โดนโอ้
พี่เอง พี่เอง
พี่ปาล์มยิงหน่อย
พี่เอง พี่เองพี่บอก
เอ ดับเบิลยูเอ ดับเบิลยูจันหน่อย
พี่เอาเอง
เออ
เข้าหัว
เข้าหัวบ้าเลย เอ ดับเบิลยู
เข้าหัวเข้าตัว
เฮ้ยโอ้โห
เย้น้องหนึ่งเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเหลือสามคน
ไปเดอร์แมน
เข้าเลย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  เออสองเนี่ยเหลือคนสุดท้าย
เฮ้ย
คนเดียวเอง
แล้วเนี่ย
เฮ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่ มันนอนอยู่นี่
ไปไปไปกระทะกระทะไปไปไป
ไม่ชนนะไม่ชน ไม่ชนเฮ้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงรถอย่ายิงรถเดี๋ยวรถระเบิด
เอ็มตายเอ็มตาย
เอ้ามีใครมี smoke
พี่สโมนะพี่ส
อ่าพี่
เยอะไหมเนี่ย
โมนะ
smoke เยอะเลย
มีมีแฟดไหมพี่ลุมลุมแฟดใส่มันนะ
พี่มีสองพี่มีสองพี่จะแล้วพี่จะแล้วพี่สโมสโมแล้วสโมแล้วสโมแล้ว
ตรงไหนอะ
นี่ไงข้างหน้าพี่อ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยไปนู่นแล้วอ้อมไปนู่นแล้ว
Marked a location.
โอ้มันโล่งเกินน่ะ
นี่กัน
โอ
มันโล่ง้เกินน่ะ
ย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มันโล่งเกินอ่ะ
บอกเขาก่อน
เดี๋ยวยิงกดมาให้ไหมให้โผล่
มาสิ
เฮ้ยจะโดน
อี
ไม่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 เขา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 ไม่เขาไม่นั่นแล้วเขาไม่นั่นแล้วเห็นไหม
มันนะวะจะโดนมันจะโดนมัน
เขาไม่ยิงเขาไม่ยิง
นี่นี่นี่เขาเขาไม่นั่นแล้วเขาไม่ยิงแล้ว
<laughs>
ป๊าบไปถึงคว้าปืน
คว้ามาดิคว้าปืนมาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากดวลเหรอ
สวัสดีครับ
สี่หนึ่งเอาเปล่า
สวัสดีครับ
โอ้ย ยังสู้อีกเหรอ ฮะเอา เอาเอาดิเอาดิ
<laughs>
ยังสู้อีก เป็นกูกูคือปาปาระเบิดฆ่าตัวตายไปแล้ว
ตุงจัด
ถ้าเป็นเรานี่เราควักถ้าเราถ้าเป็นเรานี่เราควักปืนยิงนะเขามีร้อยนัดได้ปะ
ตุงจัด
เออ
กอซ่านี่เออควักปืนยิงแล้วอ่ะ
โดนเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม
เขาสู้อ่ะเขาสู้
อ๋อซีซั่นนี้ผมจดที่เอ็ดดาวเนี่ยสองดาวหรือเปล่า
มีคิมจบที่สามดาว โอ้จะขึ้นห้าจะเอาห้าดาวสักหน่อยไม่ถึง